อันที่จริงผู้ช่วยหญิงคนใหม่คนนั้นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพียงแค่คุณเคยชินกับแบบลีน่าสั่งการไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถทำงานได้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างกับปีศาจ เพราะฉะนั้น คนเราต้องรู้จักคุณค่า อย่ารอให้ถึงเวลาที่เสียไปแล้วจึงจะเสียใจภายหลัง อย่างเช่นผม บริการที่ทักษะการขับรถดีแถมยังเป็นผู้ช่วย ซี อี โอ ได้อย่างผมก็นับว่าหาได้ยาก
ลี่น่าก็แค่ลาหยุด รอเขากลับมาแล้วคุณก็รีบออกจากงานได้เลย
ไร้น้ำใจจริงๆ <laughs> ดีที่ผมได้รับข้อความของคุณแล้วรีบกลับมาที่บริษัท
เวลาทำงานก็ควรอยู่ที่บริษัทอยู่แล้วอีกอย่าง ฉันไปส่งข้อความให้คุณตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เป็นคุณที่ส่งข้อความให้ผมเธอ
ฉันส่งข้อความให้คุณแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่รู้ล่ะ
ได้ได้ได้ <laughs> ยอมรับว่าส่งข้อความให้ผมก่อน กับยอมรับว่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดียากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามีใครบางคนสองวันมานี้เป็นอะไรแล้ว ไม่อยู่กับร่องกับรอยบ่อยๆไม่เห็นหน้าเห็นตาทั้งวัน
เฮ้ยไม่มีที่ระบายความอัดอั้นตันใจในจิตใจของผมได้เลยนะ
ไม่ต้องมาปรับทุกข์ให้ฉันฟัง ตั้งใจขับรถของคุณไปเถอะ
ขอรับ